นี่อันนี้อาจารย์บอกว่ามีความในใจอะไรก็พูดเราก็ต้องพูด <laughs> เออแล้วก็ต้องพูดเราพูดความในใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะปกติไม่ค่อยได้ตื่นเต้นนะพูดนะพอมาพูดวันนี้ได้ตื่นเต้น อ่าเพราะว่าเราเจอนักปราชญ์ พูดเก่งด้วยไอเราคนพูดไม่เก่ง <laughs> มันก็ธรรมดา <laughs> เสือกับช้างมาเจอกันเนี่ยใครก็กลัวใครก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่อาศัยว่าเราเจ้าถิ่นหน่อย <laughs> เราได้เปรียบ <laughs> นั้นก็ขออนุโมทนาหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้พบกันเจอกัน กราบนิมนต์อาจารย์ไว้ก่อน วันที่สิบเจ็ดมีนาก็จะใส่ตาดวงตาทองคำ พระมหาจักรพรรดิเป็นทองคำตอนนี้เอามาละ อ่า ก็ ไม่มากหรอกหนักแค่สองบาทเองข้างละสี่ข้างละสองบาทก็เป็นสี่บาท
นู่นนะพระมหาจักรพรรดิอยู่นู่น นู่นเป็นไม้ตะเคียนทองนะคะ
ไม้เป็นไม้ตะเคียนอายุสองสามร้อยปีอยู่ในอยู่ในแม่น้ำปิง
นู่นเลยนะ
หนักสิบสี่ตัน
นู่นนะคะเห็นไหมคะ
ไม้ตะเคียนเสาก็เสาตะเคียนหมดไม้ก็ไม้นอกจากไอ้บนหลังคาเป็นไม้สักไม้ตะเคียนมันแข็งมาเอามันทำเป็นหลังคาไม่ได้
นู่นเลย นู่นนั่นนะคะหลังคา ไม้สัก
ก็
แต่องค์พระมหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นไม้ตะเคียนนะ
โยมที่ได้มาเนี่ย ถือว่าเป็นบุญนะพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนี่ย
นี่ นี่
เสด็จจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มังกร ก็ส่งเสด็จลงมาพญานาคก็ มาจากดินจากน้ำก็
เสามังกร
รับเสด็จ เป็นไม้ตะเคียนสองต้นหน้าเนี่ยทั้งมังกรทั้งพญานาคน่ะน้ำหนักเท่ากันพอดีเลยรถเครนมายกหนักสองตันแปด แปลกนะอ่าแล้วก็มีความหมายหมดอ่ะ แม้แต่ดอกบัวรอบดอกบัวก็หมายถึงมีสิบหกดอกสิบหก
ใครที่อยู่ ไกลๆนะอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะที่นี่คือ
สิบหกกีบ อ่าพระพุทธเจ้าสิบหกองค์
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วก็อ่ามีนักษัตริย์ด้วย
วัดรอยต่อแม่ฮ่องสอน
ใครจะเกิดปีไหนก็มากราบมาขอพรได้
นี่เลยนะ วัด
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันหน้าข้างหน้าถ้าโยมได้ผ่านมาก็
วัด อะไรนะลืม
เจริญพรเรียนเชิญเนอะ
<laughs>
ยินดีต้อนรับ ก็ขอเดินทาง ด้วยความปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับทั้งกลางวันกลางคืนมีความปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกท่านทุกคนเจริญพร
สาธุ
ให้พรพร้อมกัน
เนี่ยน้อย
รับรอรับพรอาจารย์
นิมนต์ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุรสีติสหัสสะธรรมสังฆานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยา
รับพรนะคะ
สัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก ยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคะพยาเวราโสกาสัตุจุปัตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานัง ลาภังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจายสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสัพพีภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
สา
สา
สาธุ สาธุ
สา
อนุโมทามิ
ใครข้องใจจะต่อยอดก็ได้นะเมื่อกี้นี้ปัจจัยมีเล็กๆน้อยๆห้าพันกับสิบเก้าบาท นะ
ห้าหนึ่งเก้าออกไปแล้วค่ะ
ห้าพันสิบเก้าบาท ใครจะมาต่อยอดเดี๋ยวจะถวาย
เนน เนนต่อเหรอ
ถวายเด็กวัดด้วยในวัดกี่คนนะอาจารย์
เนนไปเช็คเช็คน้ำมันเช็คน้ำมันยังโมน้ำ
เจ็ดคนครับ
เปิดดูเปิดดู
ค่ะ
อาจารย์กิตาว่าไงว่า
เดี๋ยวไปเช็คค่ะ
เปิดเปิดฝาโปร่งดูหน่อย
อ่า
แนะนำโยม
เช็คน้ำ
ก็ขออนุญาตโยมนะต้องขออนุญาตโยมก่อนพิเศษหน่อย
ของเนน
วันนี้อยากให้โยมระลึกถึงพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ของเนน ของเนน
เหมือนหลวงปู่อุทัยเหมือนท่านพูดนั่นแหละ
ไป
ว่าฉุกละหุกแล้วก็รวดเร็วทันใจพระอาจารย์วิ่งเข้ามายังเห็นหลวงพ่อแบกผ้าห่มอยู่เลย
อ่ะ
กับเนนเนาะกับลูกหลานท่านแบกผ้าห่ม อาจารย์ไพฑูรย์มาก็เลยขอแรงลูกศิษย์อาจารย์ไพฑูรย์ขนผ้าห่มจากห้องนู้นนะไปให้โยมนอนในห้องนี้นะ พระเนนหลวงพ่อแบกเองโยม
ท่านปูเองนะปูที่นอน
นะปูเองทำทุกอย่างทั้งให้เนนทั้งให้โยมจากนั้นวันนี้เนี่ยก่อนขึ้นรถอาตมาอยากขอบิณฑบาตอีกคนละหนึ่งร้อย
โอ้
ที่ขอโยมนะทำไมจึงให้ทำอย่างนี้
โอ้
เพราะจะให้ทำบุญกับลูกศิษย์วัด ทำบุญกับลูกศิษย์วัดหน่อยเจ็ดคนเนี่ยนะถวายหลวงพ่อไว้แล้วแต่ท่านจะไปเป็นมอบเป็นทุนการศึกษาให้ลูกและลูกลูกลูกหลานหลานนะหรือใครจะมากกว่านั้นเจ็ดคนก็เจ็ดร้อยก็ได้นะ
อ่ะ
เข้าใจไหม นะแล้วก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณตุ๊ปี้
ตุ๊ปี
ตุ๊ปี้หรือว่าตุ๊แดงที่เคยเดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมร่วมกันมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อาตมาอยู่ขุนยวงจากนั้นท่านลงมาอยู่แม่เราน้อย
มาแท้สี่สามสามสี่
ตอนสนองงานหลวงพ่อแม่เราน้อยก็สนองงานร่วมกันปฏิบัติธรรมร่วมกัน
เขาข้างจะคล้องอีกแล้ว
นึกว่าท่านอาตมาไม่รู้ว่าวัดนี้ท่านลงมาอยู่ที่นี่ อาตมาลงจากดอยไปเรียนหนังสือปีสี่สาม
นี่ มานี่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 
ท่านลงมา สี่เจ็ด
นั่งตรงนี้
นะ นะ เออสี่ห้า
อันนี้นั่งตัวนี้
นะก็เลยตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่สี่ห้ามาไม่เคยเจอกัน
กราบสามที กราบ ก้มไว้ก้มไว้
ตลอดยี่สิบกว่าปีเนี่ยเพิ่งได้มาเจอเนี่ยโยม
ก้มก้มอยู่งั้นอ่ะ ก้มนานๆ
นะพอลงมาปุ๊บก็มารับที่หน้าเอ้าตุ๊ว่างั้นจำได้หน้าเนี่ยก็เลยทักกันก็เลยกลายเป็นความกันเองนะฉะนั้นต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย
ก้มดีๆจะได้บุญเยอะๆ ก้มดี
นะฉะนั้นต่อไปเนี่ยใครจะไปใครจะมาเนี่ยถือว่าเป็นวัดพ่อวัดแม่วัดครูบาอาจารย์ในสายของพวกเราที่เคยมีความเกื้อกูลกัน นะสามารถที่จะมาพักโดยเฉพาะ นะจะทำพระป่ามาถวายท่านก็ได้เพราะว่าวัดนี้ท่านกำลังพัฒนานะโยมนะเอาสาธุดังๆ
สาธุ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ลูกเนน คุกเข่าลูก ลูกเนนกราบเป็นตัวอย่างให้โยมดูอัญชลีวันทาดังๆดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เสร็จแล้วลูกเนนเอาค่อยๆเดินเป็นแถวไปขึ้นรถดิ ทำเป็นตัวอย่างให้ให้ให้โยมเห็นนะลูก
เอาองค์นี้ก่อนองค์ตัวเล็กเลยตัวเล็กไปก่อนตัวเล็กไปก่อน
เอาตัวเล็กเดินเดินนำหน้าเลยลูกเดินเดิน เดินจงกรมนะลูกไปขึ้นรถ
เดินจงกรม
แถวเดินเป็นแถว
โยมจะได้ทำตามลูกเป็นแบบอย่างให้
เออ เอาผ้าลาดขี้หมาลูก
ขึ้นขึ้นข้างบนนี้
โยมสังเกต
อาโยม
โยมสังเกตรองเท้านะ
อาโยมอันนี้เอารวมเข้ามาลูกเข้ามาถวายกับมือท่านเลยลูก หรือว่ารวมกันมาแล้วเอาคนไหนที่ยังไม่ได้รวมก็เอามาลูกมาถวายกับมือเลย
รวมแล้วค่ะรวมแล้วค่ะ อ่าใครจะถวายกับมือก็ได้
เออมามามาหลวงพ่อท่านจะได้ให้ของดี สองตัวสามตัวขอเองนะ
ไอ้นี่ชื่อไปไหนเกม ไปเอา
ดูปี้มีหายังแจกก็
เอาตะกรุดมาหลวงพ่อมาตะกรุด
อ๋อรอก่อน
เออ
ตะกรุด
รอเอาก่อน
ตะกรุดที่เป็นสีแดงๆอ่ะที่เป็น
อ่ะ ลูกหลานลูกหลานลูกศิษย์วัดไปเอาตะกรุดหลวงพ่อมาหน่อยอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวไปเอามาดีกว่า เดี๋ยวแป๊บเดียว เราเส้นมาเรียก
ไปไปทางงานตูไปเอามา
นี่ไง
ตรงนี้ได้ไหมพ่อ
รอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลวงพ่อไปเอาเอง
แล้ว
ไม่อันไหนลูก เดี๋ยวไปเอาตะกรุดดูลูก
อันนี้ถวายเจ้าวาดองค์ใหม่ก่อนก็ได้
อาโยมโยม โยมจ๋า
<laughs>
โยมจ๋า
ก่อนเขาจะคืนตำแหน่ง
โยมฟังพระอาจารย์นะลองนั่งเป็นแถวสวยๆเหมือนเนนที่เมื่อกี้นั่งเป็นแถว
อ่า
ถวายปุ๊บรับของท่านปั๊บก็ขึ้นรถโดยที่ไม่มีเสียง
ถวายแล้ว
ไหวแล้วอ่ะ
คน
ถวายแล้วก็รับของได้
ไม่คนไหนที่ถวายแล้วก็ตั้งแถวเข้ารับของที่ระลึก
แรกเลยแรก
อันนี้รวมมาแล้วแหละ
อันแรกแรกแรกนี่แหละ
เอาโยม
ใครจะแลกกัน
นั่ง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 เป็นแถวยาวเนี่ย อ่า เอาเข้าแถวเร็วไหม
เอาเข้าแถวค่ะ เอาตังค์นะ
อ่ารับของรับของลูกรับของ
นี่เลยนะจ๊ะวัดนี่เลย วัดยังก็เฮ้อ
โยมยี่สิบนะอย่าไปแลกแบงค์ร้อยเอาแบงค์
วัด วัดหนองมะจับ
แลกแบงค์ยี่สิบไว้
วัดหนองมะจับนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่จ้า
แม่แตง
แม่แตงแม่แตงแม่
ลูกจ๋า
แม่แตงอำเภอสันทราย
เอาคนไหนเอาผู้โสที่ยาย
ใกล้ๆกันค่ะ
อายุมากกว่าเพื่อนมาก่อนเลย เอาก็มารับไงจะได้กลับไปนะ มานี่มานี่
อะไร
มา มายายเอา
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยแม่มาเลย
มายาย ไม่ไม่ต้องนั่งก็ได้นะ
นี่นะคะ
ไม่ต้องนั่ง
เออ
ตัวนะ
เขาใกล้ๆเขาใกล้ๆเขาใกล้ๆ
ติดรถ
แล้วออกนู่นเลยจากออกนู่นยายออกนู่นเลย ดูยายเป็นตัวอย่าง
ลุกลุกเร็ว
เออ
แม่มาตามมาเลย
มา มาลูกมาเอ
อันนี้มีสรรพคุณทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ
อ เออ ถ้าคนไหนไม่มีค่ารถก็ขอคืนนะ
<laughs>
เข้าใกล้ๆลูกเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆ
มีคนบอกขอเบอร์เบอร์ธนาคารด้วยแต่กดโอนต่อหน้าแต่เงินไม่ออก
ใส่รถ
ไม่ต้องกราบก็ได้ลูกนะ
ยืม
เออ ยื่นมือรับ
ยืมมือได้อย่างเดียว
ยากนะจะได้เจอตุ๊ปี้ท่านนะ เมอละยี่ห้ายี่หกปีแล้วนะนี่
เชิญเชิญแม่ หมอ หมอละ มีเรื่องมีเรื่องเมาเยอะอีกนาน
จ้ะ
นิทานเรื่องนี้ยังอยู่ยาวนาน เอาหมอตุ้ยอยู่ไหนอะ
ไปแล้ว
เอามา เสร็จแล้วขึ้นรถเลยจ้าคนไหนจะเข้าก็รีบเข้า
จ้ะ
โซเฟอร์จุดหมายปลายทางวัดบ้านเด่น
ค่ะลงลงไปเบิ้งเลยก็ได้ค่ะ
จากนี้ใช้เวลายี่สิบนาที
โอ้บ่ได้ล็อกค่ะ
ถ้าไม่หลงทาง ห้ามหลงทางนะโซเฟอร์มารับลูกโซเฟอร์มารับของดีแล้ว
ครับคนสุดท้ายพิเศษ
หมด
หนูหนูทดลองสุดท้ายก่อน
โยมโทรศัพท์ใครลืมวางไว้เนี่ย
ของพระ
ฮะ ของหลวงพ่ออันนั้นไหมนี่
อันนี้เด่นเด่นในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
แคล้วคลาดปลอดภัย
การ
นะคะ
ติดรถอ่ะเดี๋ยวรถอ่ะรถแต่ละคันที่กระจกนะ
เออแขวคาดลูกโซเฟอร์มาเอามามารับไปติดรถด้วย
อ่าไปติดรถ
เออติดรถติดเนื้อติดตัวแคล้วคลาดปลอดภัยลูกจ๋า
น้ำมันยังเหล่าน้อยหน่อย
ห่วยบักอันนี้
อันนี้ วี ไอ พี ครับอ่ะเดี๋ยวก็ตามมาอีก วี ไอ พี
ตัดหน้าไม่ชี
ห้ามนะ
เดี๋ยวคนนึงได้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเชื่อ
ด้วยนะ
วี ไอ พี วี ไอ พี เชิญจ้า
เอาเน้นวันนี้เน้นตั้งแถวมารับของดีแล้ว
เอาบ่แมน
อ้าวเขาหลับ
อันนี้ไหวอะไรครับ
ไหวที่ฝังลูกนิมิตวัดไรค่ะจะมาถวายหลวงพ่อเพื่อเป็นประโยชน์
อ๋อ อ๋อ
เอาโชเฟอร์มาลูก
เพราะว่าถ้าโยมกลับบ้านก็ไม่รู้จะไปบูชา
ไหนไอ้
ใช่ใช่จริง
นั่นล่ะ
เป็นเจ้าภาพตัดหวายใช่ไหม
ใช่
อืมอนุโมทนาบุญด้วยนะ
อันนี้ลูกเอกอันนี้ลูกเพชรปัจจิม
อ๋อ อ๋อ
ลำปางล่ะ
นั่นเห็นไหม มาแล้วค่ะเพียบเลย <laughs> ไปขึ้นรถค่ะลูก
หลวงพ่ออุทัยคะ เบิกห้าร้อยค่ะ
นะ
เดี๋ยวหนูโอนให้ ถวายหลวงพ่อแดงค่ะ
นั่นไง
ใครใครเขาใคร
ฮะ ไม่ใช่กำไรลูกไม่ใช่กำไรเนียนไม่ใช่กำไรเขาไปแขวนรถ <laughs> เนียน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ หลวงปู่แดงนะคะที่วัด วัดอะไรนะวัดอะไรนะลืม
มาจับครับ
เออวัดหนองมะจับนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะดู ภาพบรรยากาศนะคะตอนเช้าเรากำลังจะเดินทางต่อไปที่ พระธาตุวัดบ้านเด่นนะคะ อันนี้คือ